สวัสดีตอนเช้าทุกคน ชลิสากำลังสิไปทำงานแล้ว บางหนึ่งหันโดน รถ ที่เข้ามาในลานจอดเนี่ยแหละ จี้ก้นข่อยเนาะ จี้ก้นข่อยเข้ามาแบบเป็นตาย้านนะทุกคน แบบจ่อๆเลยนะ ข่อยก็ เบิ่งกระจกเนาะ เอ้า คือเป็นจั่งซี้ คือเป็นจั่งซี้ แบบ ข่อยคิดย้านน่ะนะทุกคน คือเขาฟ้าวเนาะ ข่อยฟ้าวข่อยก็เข้าใจอยู่ว่าเขาฟ้าว แต่ว่าคันฟ้าวแล้วมาเฮ็ดแบบนี้มันบ่โอเคนะ เพราะว่ามันอันตรายเนาะทุกคนเนาะ เช้านี้ก็แบบ อากาศเนาะ เป็นสีเย็นๆเนาะทุกคน อากาศเย็นๆ เย็นตั้งแต่มื้อวานเนี่ยแหละ ทั้งๆที่ ตอนนี้มันเป็น หน้าร้อนเนาะทุกคน มันเป็นหน้าร้อนเด้ มันบ่แม่นหน้าหนาวเด้ หน้าร้อน ข่อยเลิกงานมาก็เป็นแบบมืดๆเนาะ เก็บเอากระป๋องก่อน แบบเป็นมืดๆนะ นี่ล่ะเหตุผลที่ชลิสาซื้อสกูตเตอร์เนาะ แบบว่าเวลาที่ เป็นหน้า หนาวนะทุกคน มันมืด มันมืด คันเฮาย่างเนาะ คันมันบ่ทันรถไฟจั่งซี้ เฮาก็สิได้รอขบวนถัดไป ซึ่งมัน สั่วสิฮอดบ้านมันก็ค่ำก็มืดจั่งซี้นะ มันหนาวพร้อมแหละ ข่อยก็เลยตัดสินใจซื้อเนาะ แต่ว่า ปัญหาของสกูตเตอร์ของข่อยตอนนี้ก็คือมันล็อกบ่ได้ มันล็อกบ่ได้ ข่อยก็เลย ว่าข่อยสิเอาไปให้เขาซ่อมให้หั้นนะ เขาสิซ่อมให้ข่อย ก่อน แล้วเขาจั่งสิเอามาให้ข่อยจั่งซี้นะ ข่อยก็โอเคอยู่ ข่อยโอเคอยู่ ก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่า เพื่อนร่วมงานข่อยบางคนเขาเจ้าก็ว่าข่อยโง่ โง่ที่แบบ ไปเสียเงินเสียทอง ให้เขา แล้วก็ได้รถที่บ่ดีมาเนาะ ข่อยก็เข้าใจอยู่ว่าเขาเจ้าอยากให้ข่อยได้รถที่ดีอะนะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ ในเมื่อแบบ เฮาจ่ายเงินเขาไปแล้วเนาะ แล้วก็มันเป็นที่ทำงานเดียวกัน รถมันบ่ได้มีปัญหาว่าขี่บ่ได้เนาะ รถมันขี่ได้อยู่ แต่ว่ามันล็อกบ่ได้ ล็อกแบบพับแหม พับ แล้วก็ล็อกลงไปในช่องล็อกบ่ได้ มันหิ้วบ่ได้จั่งซี้นะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เฮา พับแล้วก็เอาใส่ในรถอะ มันพับบ่ได้ มันล็อกบ่ได้จั่งซี้นะ แค่นั้นแหละ ก็เลยเอาให้เขาไปซ่อมให้เนาะ บาดทุกคนก็ในที่ทำงานก็มองว่าข่อยโง่ ที่ไปเสียรู้ให้เขาจั่งซี้แหม ข่อยบ่ได้ แบบไปเสียรู้ให้เขา รถมันขี่ได้ แต่ว่ามันล็อกบ่ได้ซื่อๆ ข่อยกลายเป็นคนโง่เลยอะ กะนานาจิตตังเนาะ กะแล้วตั้งแต่เขาสิว่าเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้เจอปัญหาคือข้อย ข้อยเจอปัญหาแบบโดนคุกคามทางเพศนะทุกคน เวลาที่ข้อยนั่งรถกลับบ้านมานำผู้ชายคนนั้นที่รับข้อยมาส่งสถานีรถไฟหั้นแหม นั่นแหละ เขาคุกคามข้อยหลายเที่ยแล้ว ข้อยบ่อยากเว้านะ คันเว้ามันเป็นเรื่องกัน ข้อยก็เลยบ่ได้เว้าอิหยังดอก บัดนี้นี่ ซุมนั้นก็บ่เข้าใจข้อยอะนะ ข้อยก็บ่ได้ว่าดอก บ่เข้าใจข้อยก็บ่เป็นหยัง ข้อยรู้โตดีว่าข้อยเฮ็ดหยังอยู่จั่งซี้นะ เขาบ่เจอแบบเรา เขาก็เว้าได้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ บัดป้านั่นที่เป็นคนมาเลเซียนั่น แทนที่ลาวน่ะสิมาขึ้นรถคันเดียวกันกับข้อยแม่นบ่ กับพ่อเฒ่าอันนี้ ก่อนหน้านั้นก็ป้าคนนี้น่ะขึ้นรถคันนี้คือกัน บัดพอตั้งแต่พ่อเฒ่าอันนี้อะ ลาวรับข้อยขึ้นรถมาส่งสถานีรถไฟนำกันน่ะ หลังเลิกงานเนาะ พ่อเฒ่านี่ลาวเป็น leading hand ก็คือหัวหน้านั่นแหละ บัดตานี้อั่น พอตั้งแต่ข้อยขึ้นรถคันนี้แล้ว ป้านี่ผัดว่า เออ เธอขี่คันนี้แล้วเหรอ เออ ถ้าซั่นฉันบ่ขี่แล้วเด้อ ฉันสิไปขี่นำผู้อื่น ว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยได้ขี่รถนำพ่อเฒ่าอันนี้เรื่อยมาเนาะ ตั้งแต่เดือนตุลาเนาะทุกคน ตุลา พฤศจิกา 3 เดือนน่ะ บัดนี้ลาวก็เริ่มคุกคามข้อย ข้อยก็เว้ากับไอ้จอนอยู่ เว้ากับแฟนข้อยอยู่ว่า ข้อยสิซื้อสกูตเตอร์เด้อ เพราะว่าข้อยรู้สึกบ่ปลอดภัยกับผู้ชายคนนี้ แฟนของชาลิสาลาวก็ห้ามตลอดเนาะว่า บ่ซื้อ บ่ซื้อดอก ภาษาย่างส่ำนี้หนึ่ง เธอสิซื้อมาหยังซี้นะ ข้อยก็เลยว่า ตอนนี้มันเป็นหน้าร้อน มันแม่นอยู่ หน้าร้อนน่ะแม่นอยู่ว่า เลิกงานมามันบ่มืดแม่นบ่ล่ะ 6 โมงครึ่งบ่มืดเด้ทุกคน ตะเว็นตกดินตอน 2 ทุ่มครึ่งเนาะ แต่ว่าคันเป็นหน้าหนาวมานี่ 4 โมงครึ่ง 5 โมงอะ มันมืดแล้ว บัดนี้นี่ข้อยเฮ็ดโอทีฮอด 6 โมงครึ่งจั่งซี้นะ ซั่วสิฮอดบ้านก็เป็นทุ่มกว่าแล้วเด้ คันเป็นหน้าหนาวมันก็สิมืดนั่นจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยตัดสินใจซื้อ หั้นแหละบัดนี้นะ คันป้านั่นน่ะยอมขึ้นรถมานำกันกับข้อยกับผู้เฒ่าอันนั้นพร้อมสามคนน่ะ ปัญหามันบ่เกิด แล้วก็ข้อยก็สิบ่ได้ซื้อสกูตเตอร์จั่งซี้นะทุกคน ตอนนี้ข้อยกลับกลายเป็นคนโง่มากๆ เลยเนาะ ข้อยก็ได้ตั้งแต่ ในสายตาของคนอื่นนี่กูคือสิโง่แฮงเนาะ กูคือสิแบบบ่รู้ทันโลกหยังน้อยจั่งซี้ ข้อยก็คิดเดะ แต่ว่าข้อยก็ปลอบใจเจ้าของเนาะ ให้กำลังใจเจ้าของก็อย่าเนาะ เขาบ่รู้ว่าเฮาเจอหยังเนาะ เขาก็เว้าได้นั่นแหละ แต่ว่าเฮาเจอ เฮาก็เลยต้องหาวิธีแบบแก้ไขจั่งซี้นะทุกคนเนาะ โอ้ย ยาวแล้วคลิปนี้เนาะ ขึ้นเทิงรถไฟเรียบร้อยเนาะ พร้อมสิออกเดินทางไปทำงานแล้ว เดี๋ยวรถไฟอีกบ่เกิน 3 นาทีก็ออกแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย